สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Prime Sports นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรองเท้าแบด Mizuno นะครับ เป็น Mizuno Wave Claw 2 นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ออกมาได้สักพักแล้วนะครับ แต่มีสี special ออกมานะครับนี่ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยนะครับ กล่อง ก็จะห่อรองเท้ามาอย่างดี <laughs> อย่างดีเหมือนเดิมนะครับ ญี่ปุ่น นะครับ เขาชอบห่อรองเท้า ห่อของแบบห่อเก่งมากนะครับ ผมไปซื้อของนี่ก็คือห่อแบบ ห่อเหมือนหมูยอเลยอะ <laughs> ห่อดีมากนะครับห่อดีมากแพ็คดีมากนะครับในกล่องก็จะไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้จะเป็นสี Special Edition นะครับที่ญี่ปุ่นนะที่ญี่ปุ่น สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นสี Special Edition แล้วก็จะมีคู่มือ เป็น JP นะครับตัวนี้ คู่มือเป็น JP นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวรองเท้ากันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสีที่ โนโซมิโอคุฮาระนะครับใช้ในการแข่งขันนะครับตัวนี้นะฮะเป็น Wave Claw 2 นะครับ Wave Claw 2 นะครับ Mizuno เนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนไป จากคนที่เคยใส่ Mizuno สมัยก่อนๆพื้นโฟม EVA เนี่ยเปลี่ยนไปละนะครับเป็น Mizuno Energy นะครับ Mizuno Energy เนี่ยเป็นตัวโฟมตัว cushion ตัวใหม่ของ Mizuno นะครับที่ มันเบาขึ้นนุ่มขึ้นนะครับ Mizuno ไปใส่ในรองเท้าวิ่งตัวรุ่นใหม่ๆของเขานะครับซึ่ง สมัยก่อน Mizuno ก็จะเป็น Wave นะครับเป็น Wave เป็นอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวนี้ใส่มาทั้ง Wave ทั้ง Energy ซึ่งคนที่เคยใส่ Mizuno มาก่อนจะมาใส่รุ่นใหม่ๆเนี่ยจะรู้สึกถึงความนุ่มขึ้นเด้งขึ้นนะครับและมีความเบาตามสไตล์ Mizuno เนี่ยเน้นเบาอยู่แล้วนะครับ ตัวรองเท้าก็จะเป็นสี special นะครับตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกเหมือน เป็นแผ่น เหมือนไนล่อนเหมือนยางๆนะครับยางๆหรือนะครับเป็นสักๆนะครับตัวใช้ลากเท้านะครับ ตรงนี้นะครับพื้นก็ยังพื้นชุดเดิมนะครับ Mizuno รุ่นใหม่ๆนะครับพื้นชุดเดิม นะครับมีเขี้ยวขึ้นมาสูงขึ้นมานิดนึงแล้วก็ด้านรองเท้าเนี่ย Mizuno ทำเนื้อปิ้นออกมา แล้วนะครับแทบทุกรุ่นเลยตอนนี้สมัยก่อนจะไม่มียางปิ้นออกมาขนาดนี้นะซึ่งมันช่วยในการพลิกด้านข้างนะครับการพลิกด้านข้าง Mizuno รุ่นใหม่ๆเนี่ยปลอดภัยขึ้นนะครับ safe ขึ้นแล้วก็ นุ่มขึ้นนะครับ กด ให้ดูนะครับนุ่มนะครับนุ่ม และยังมีตัว Wave ด้วยนะครับ ใครที่ใส่ Mizuno เนี่ยหรือว่าชอบสไตล์รองเท้าที่เบานะครับเบาคล่องแล้วก็มีความเด้งนะครับเด้ง นะฮะ ก็จะ แนะนำเป็น Mizuno นะครับ Mizuno นะ แต่ละแบรนด์ก็จะมีเอกลักษณ์ต่างกันไปนะครับ Mizuno เขาจะเน้นคล่องเน้นเบา ASICS ก็จะเน้นนุ่มเน้น safe Yonex ก็เป็นประมาณออลาวนะครับ นะฮะ สีใหม่สีใหม่สี Special Edition ของญี่ปุ่นนะครับตัวนี้นะครับก็ใครสนใจนะครับก็ inbox กันเข้ามาได้นะครับที่ร้าน Prime Sport นะครับเป็น Mizuno Wave Claw 2 นะครับสี Special Edition นะครับเป็น เหมือนกับ signature ของโอกุฮาระนะครับตัวนี้เขาก็ใส่ทำการแข่งขันอยู่นะครับตอนนี้นักกีฬาก็มาใส่สี Special กัน เยอะแล้วนะครับแทบจะเกือบทุกคนละนะครับนะฮะที่เป็นสปอนเซอร์ Mizuno นะครับที่ใส่รองเท้า Mizuno อยู่นะครับก็ใครสนใจ inbox กันเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ